แหงนแหงน ซ้า ทั้น ล็อก ฝุง 将 天地 点燃 แฉว คี่ แฉว ล็อก ลี้ หลิว ถอง ช็อก แฉน กิ๊น ไก้ สี เหงียน ยี่ กิ๊น งอ มุน ซุย แหยน ยี่ แห่ ฟุ้ง ซ้อง หมั่น เมี่ยน ยี่ ซุย เงี้ยด หลิว ห่า ไก้ เฉียด แห่ ฉิด ฉั่ย ปัน หลัน 虽然时光已逝 人生旅途短暂 亲爱的亲爱的不要有遗憾。只要我们拥有一份温馨的依恋，就会弹奏出落下满天，就会弹奏出落下满天。
สวัสดีค่ะ แฟนๆป้าหยิบพาตะลุยทุกท่าน เพลงที่ฟังผ่านไปนั่นก็คือ เพลงหล่องหมันซิดหยอง อาทิตย์อัสดงแสนสุนทร เนื้อหาเพลงก็จะพูดถึงชีวิตคู่ที่กาลเวลาผ่านไปนำความร่วงโรยมาสู่ร่างกาย ขณะเดียวกันวันเวลาที่ผ่านไปก็บ่มความรักที่หวานชื่นและมั่นคง ขอเพียงให้ทั้งคู่มีความทรงจำที่อบอุ่นและหอมหวาน หญิงแจ๋ก็มีความคิดเห็นส่วนตัวว่า หากเปรียบเวลาเป็นเงินทอง ความร่วงโรยคือมูลค่าที่จ่ายไป ความรักคือทรัพย์สินที่ได้มา หญิงแจ๋ก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับชีวิตคู่ในยามอาทิตย์อัสดงทุกๆท่านค่ะ ชีวิตเดี่ยวก็หวานชื่นได้นะคะ และต่อไปเราก็ไปดูว่าเนื้อหาเพลงว่ากันอย่างไรบ้าง เนื้อเพลงท่อนที่ 1 ค่ะ แงนแงนซาทัน หาดทรายเงินระยิบระยับ ซาทันคือหาดทรายค่ะ ล็อกฝุงเจียงเทียนถี่เตี้ยมแหยน แสงสีแดงจุดประกายบนผืนโลก แฉวขี้แฉวล็อกลี ท่ามกลางกระแสคลื่นที่ขึ้นลง หลิวถองช็อกแฉนกินใกล้ฉีเหงียน หลั่งไหลในคำสัญญาแห่งเรา ฉีเหงียนคือคำสัญญาค่ะ หยีกินงอหมุนซุยแหยน แม้ว่าบัดนี้เราสอง ซุยแหยนคือแม้ว่าค่ะ ยี่แห่ฟุ้งช้องหมั่นเมี่ยน จะมีริ้วรอยแห่งความลำเค็ญเต็มใบหน้า ฟุ้งช้องหมั่นเมี่ยนคือความลำเค็ญเต็มใบหน้า หมั่นเมี่ยนคือเต็มใบหน้าค่ะ ยี่ชุยเงียดหลิวหาใกล้ เฉียดแห่ฉิดชัยปันหลัน แต่กาลเวลายังคงไว้ซึ่งร่องรอยที่หลากหลายสีสัน ฉิดชัยปันหลันคือหลากหลายสีสันค่ะ ท่อนที่2ค่ะ ซุยแหยนเชียงชุนยี่ฉี ถึงแม้วัยเยาว์ได้ผ่านพ้น เชียงชุนคือวัยเยาว์ มุยลี่ฟ้าจ้อหยุนแยน ความงามสูญสลายดังหมอกควัน มุยลี่คือความสวยงาม หยุนแยนคือหมอกควันค่ะ ชิ้นอ้อยใกล้ชิ้นอ้อยใกล้ ปุดแย้วยิ้วหยีฮอน สุดที่รักเอ่ยขออย่าได้เศร้าเสียใจ ชิ้นอ้อยใกล้ชิ้นอ้อยคือสุดที่รักค่ะ จิตแย้วงอหมุน ขอเพียงให้เรา ยุ่งยิ้วหยิดฟุ้น เถี่ยมเม็ดใกล้อ้อยเลี่ยน ยังคงมีความรักที่หวานชื่น เถี่ยมเม็ดใกล้อ้อยเลี่ยนคือความรักที่หวานชื่น อ้อยเลี่ยนคือความรักค่ะ ชิวฟุยวู่ทุงฉุด ลองหมั่นวูฮั่น ก็จะสามารถขับเคลื่อนความสุนทรีได้ไม่สิ้นสุด ลองมันคือความสุนทรี วูฮั่นคือไม่สิ้นสุดค่ะ ท่อนที่3ค่ะ ล่องมันซิดหยอง อาทิตย์อัสดงแสนสุนทร ฟุยหย่องฉุด ขีเมี่ยวฝ่าเคียน เปล่งประกายภาพที่อัศจรรย์ ขีเมี่ยวฝ่าเคียนคือ ภาพที่อัศจรรย์ ฟุ้งหยุนเปี้ยนฝันจุง ท่ามกลางลมฝนที่ผันแปร ฟุ้งหยุนคือลมฝน ยี่มันเหลี่ยวแสนฝัดใกล้คู่เถียม เอ่อล้นทุกสุขของชีวิต แสนฝัดคือชีวิตความเป็นอยู่ คู่เถียมคือทุกสุขค่ะ หยีกิ้นงอหมุนซุยแหยน ยี่กิ้นฉีคือหยุงเหงียน ถึงแม้บัดนี้จะสูญสิ้นรูปโฉมโนมพรรณ ยุงเหงียนคือรูปโฉมค่ะ ยี่ซ้างเหมี่ยง ผู้ฉุดใกล้เฉียดแห่ จินไฉเหลียนเพี้ยน แต่ชีวิตก็ได้รังสรรค์เรื่องราวที่งดงามอย่างต่อเนื่อง จินไฉคืองดงาม เหลียนเพี้ยนคือต่อเนื่องค่ะ ท่อนที่ 4 ค่ะ ท่อนสุดท้าย ซุยแหยนฉีกวงยี่ซอ ถึงแม้กาลเวลาไม่คอยท่า หยินแสนลี่ถูต้อนเฉียม เส้นทางชีวิตสุดแสนสั้น ชิ้นอ้อยใกล้ชิ้นอ้อยใกล้ ปุดแย้วยิ้วหยีฮอน สุดที่รักเอ่ยขออย่าได้เศร้าเสียใจ จิตแย้วงอหมุน ขอเพียงให้เรา ยุ่งยิ้วหยิดฝุ่น วุ่นสังก้ายยี่เลี่ยน ยังคงมีความทรงจำที่อบอุ่นและหอมหวาน วุ่นซังคือความอบอุ่นและหอมหวาน ยี่เลี่ยนคือความอาลัยอาวรณ์ ความทรงจำค่ะ ชิวฟุยทันแจ้วฉุด ล็อกหาหมั่นเทียน ก็จะสามารถบรรเลงเพลงแสงอัสดงได้ทั่วท้องฟ้า หมั่นเทียนคือทั่วท้องฟ้าค่ะ เนื้อหาเพลงลองหมั่นซิดหยอง อาทิตย์อัสดงแสนสุนทร ก็มีแค่นี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้หยินแจ๋ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ